สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kiewjimakeup นะครับผมวันนี้กิวจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าเป็นนางสงกรานต์ประจำปี 2564 นะครับจากแต่งจากซ้ายมือนะครับผมให้เป็นขวามือมีวิธีการแต่งอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ลงสกินแคร์อะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับบำรุงหน้านะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือลงรองพื้นนะครับกิวจะใช้เป็น Charlotte Tilbury แล้วก็ใช้เป็นแปรงนะครับในการลง สังเกตดูบริเวณไรผมให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาลงคอนซีลเลอร์เลยครับ คอนซีลเลอร์เนี่ยปิดบริเวณใต้ตาแล้วก็บริเวณด้านปากล่างนะครับผมจะทำให้หน้าดูมีมิติขึ้นนะครับ ต่อมาเกี่ยวว่าใช้แปรงเกลี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ต่อมาลง contour ครับ contour เกี่ยวใช้เป็นแบบฝุ่นของ Fenty นะครับผมลงบริเวณสันจมูกนะครับผมด้านข้าง การใช้แบบฝุ่นเนี่ยลงกับเนื้อครีมมันจะทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเราลงบริเวณสันจมูกแล้วก็มาลงบริเวณกรอบหน้านะครับ ต่อมาลงเป็น ครีม blush นะครับผมปัดตรงหน้าแก้มนะครับผมเกียร์ใช้เป็นวิธีการ tap ๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าครีม blush เนี่ยจะเป็นเนื้อครีมเนาะเวลาเราลงมันจะไม่เหมือนฝุ่นนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นปื้นได้ ต่อมานะครับผมใช้แป้งฝุ่นของศรีจันทร์เนี่ยเซตทุกอย่างที่เป็นเนื้อครีมนะครับผมให้มันเข้ากันนะครับผมใช้แป้งฝุ่นเซตหน้าจะได้ไม่เป็นร่องตกร่องนะครับ ก็ลงให้ทั่วบริเวณใบหน้าตั้งแต่ซอกจมูกนะครับทุกที่เลยนะครับที่เป็นเนื้อครีมเสร็จแล้วใช้สเปรย์น้ำแร่เซตเลยครับ ต่อมาบล็อกตานะครับเกียร์ใช้เป็นบล็อกตาของ Inglot นะครับผมทั้ง palette เลย ก็ลงไปเลยนะครับให้ทั่วกระบอกเบ้าตาแบบนี้นะครับ ลงตาบนเสร็จอย่าลืมลงตาล่างด้วยนะครับ นี่ถึงหัวตาเลย ทั้งสองข้างนะครับผมตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ต่อมาใช้ Bobbi Brown นะครับสีคาเมลในการระเบิดทำให้ตาเนี่ยดูโตขึ้นและหวานขึ้นนะครับ เพราะว่านางสงกรานต์เนี่ยเราจะต้องเน้นที่ตานะครับผมทำให้ตาดูโตดูหวานฉ่ำนะครับ เสร็จปุ๊บด้านล่างแล้วก็ต้องขึ้นมาคัดบล็อกด้านบนเช่นเคยครับ ทั้งสองข้างเลย ต่อมานะครับผมเพิ่มดวงตาให้โตยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมด้วยตาข่ายติดตา2ชั้นนะครับ แล้วก็ใช้ทากาวแล้วก็ติดทับบริเวณที่เป็นชั้นตาเลยนะครับจะทำให้ชั้นตาเนี่ยดูโตขึ้นแล้วก็เปิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนี่เห็นความแตกต่างไหมครับนี่ ต่อมาพอมันเป็นกาวใช่ไหมครับเราใช้ glitter นะครับของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับในการลง เพื่อทำให้กาวเนี่ยมันแห้งสนิทไปนะครับแล้วก็ใช้สีที่เม็ดน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับในการระเบิด ตรงบริเวณหางตาเนี่ยทำให้ตาดูโตขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาดัดขนตากันเลยครับ วิธีการดัดขนตาเอาที่ดัดขนตาดันเข้าไปในโคนให้สุดๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็ปัดมาสคาร่าเลย นะครับให้ปัดไล่จากโคนขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ให้ตั้ง แปรงแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆปัดต่อมากรีดอายไลเนอร์กันเลยครับ ค่อยๆกรีดนะครับผมเส้นเล็กๆใจเย็นๆนะครับขั้นตอนนี้เพราะว่าถ้า ผิดพลาดนิดหน่อยก็จะทำให้เลอะได้เลยนะครับใจเย็นๆ ตาก็จะคมขึ้นต่อมาติดขนตาเลยครับ ค่อยๆวางขนตาไปตรงกลางก่อนแล้วค่อยๆจับหางแล้วก็จับหัวให้ชิดเข้าไปที่ โคนขนตานะครับ ค่อยๆวางไป นะครับผมใจเย็นๆถ้ามันยังไม่ได้ องศาก็ค่อยๆขยับนะครับผมพยายามอย่าวางตอนที่กาวมันแห้งมากนะครับให้วางตอนกาวหมาดๆนี่ตาหวานมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองข้างแล้วนะครับ ต่อมาเกี่ยวใช้ขนตาเนี่ยตัดเป็นช่อๆแล้วก็แซมทีละช่อทีละช่อ ประมาณ4ช่อนะครับผม ที่ตาล่างด้วย เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างสองข้างกันนะครับว่าติดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เห็นไหม ข้างที่2มาแล้วครับ ต่อมาก็เขียนคิ้วเลยครับให้ใช้แปรงหัวพุ่มเนี่ยระบายสีพวกที่มันเป็นติดฝุ่นๆที่คิ้วเนี่ยออกก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดนะครับผมในการมาเดินโครงคิ้วด้านล่างก่อน ลากเส้นด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็หันแปรง 45 องศาลากจากด้านบนมาประกบเส้นด้านล่างครับ เสร็จปุ๊บให้ถมบริเวณหางก่อนนะครับแล้วก็ระบายย้อนกลับมาที่หัวคิ้วนะครับแบบนี้จะทำให้คิ้วเนี่ยเส้นคมนะครับผมแล้วก็ดู หน้าหวานด้วยนะครับ นี่ ต่อมาให้ใช้แปรงหัวตัดที่หนาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมในการระบายย้อนกลับมามันจะได้ texture ความฟุ้งนะครับมันจะทำให้หัวคิ้วเนี่ยไม่แข็ง ต่อมาก็ใช้มาสคาร่านะครับในการเซตคิ้วเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาวาดเส้นคิ้วกันด้วยเจ้า2ตัวนี้นะครับสีชมพูเนี่ยจะเป็นการสะกิดตรงช่วงบริเวณหัวคิ้วนะครับ ไปจนถึงกลางคิ้ว ค่อยๆวาดไปนะครับผมเส้น ทั้งสองข้างเลยครับ มันก็จะให้อารมณ์แบบเหมือนเป็นเส้นคิ้วจริงที่ เกิดขึ้นมาจริงๆนะฮะ ต่อมาให้ใช้ ด้ามสีน้ำตาลเนี่ยจิกบริเวณหางคิ้วนะครับ แบบในคลิปเลย ต่อมาก็จะมาทำให้จมูกโด่งพุ่งด้วยไฮไลท์ตัวนี้เลยครับ ให้ลงบริเวณปลายจมูกและลงบริเวณสันจมูกนะครับ2จุดพอนะครับ แล้วก็ปัดแก้มเลยครับ ปัดให้ปัดลักษณะวนๆแบบนี้นะครับจะทำให้แก้มดูแบบ น่ารัก ต่อมาก็ใช้สีนะครับผมที่เข้มขึ้นมานะครับผมในการวาดขอบปากแบบในคลิปเลยครับ การวาดขอบปากเนี่ยจะทำให้ ปากเราเนี่ยดูชัดขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูสวยได้รูป แบบนี้นะครับ ต่อมาให้ลงสีที่เราต้องการนะครับลงไปบริเวณด้านในปากเลย กิวจะเลือกเป็นสีชมพูอ่อนนะครับผมเป็นสีพาสเทลนะครับเพราะว่าชุดที่เราเลือกมาวันนี้เป็นออกโทนพาสเทลนะครับ จะทำให้ดูหวานดูฉ่ำดูเป็นแบบนางสงกรานต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอยากให้มีคลิปต่อไปเป็นลุคไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าใครอยากติดตามผลงานการแต่งหน้าของกิวอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ของช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ